สวัสดีค่ะ พามากิน พัดหอยกีบกี้แล้วค่ะ มันขึมๆแน่ จะเห็นหุงบ่เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พัดหอยกิบกี้ค่ะ มาค่ะมากิน พี่สาวเอามาให้ เลยว่าจะบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดคลิปหรอกค่ะ มันยุ่งมันยากหลายอย่างหลายแนว ทั้งพ่อบ่สำบายนำก็เบิ่งคนป่วยนำเนาะค่ะ มาค่ะ อืม แซ่บ แต่ว่ามัน หัวหน่อยเนาะพี่น้องเบิ่งนะ ในมันน้อยหน่อยเบิ่ง ตามธรรมชาติ มาค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ลูกโดดพร้อม เห็นบ่คะลูกโดดพร้อม มา อืม กระเทียมเป็นไง อืม เห็นบ่คะ บ่มีปลาหรอกค่ะ อืม ดูดกินน้ำมัน อืม อืม โอ้ย ก็คนตาเขไงเหรอเว้ย คนตาเขเลยพี่น้อง ได้ ได้กล่องไร้นอนเลยค่ะ ได้มันน้อยหน่อยค่ะพี่น้องเบิ้ง สมกับหน่วยมันล่ะค่ะ หอยกิบกี้ มีวิธีเฮ็ดให้ตอนถ่ายแล้วค่ะ อ่ะคำสุดท้ายค่ะ เอาไปเบิ่งคนป่วย เอาไปเบิ่งพอ นะคะ ค่ะ หลังจากเราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะแล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้แล้วก็หอยจีบกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดโคเล่โคเล่จักหน่อยนะคะ พอมันสุกเราก็เริ่มปรุงค่ะใส่ชูรสนะคะใส่น้ำตาลน้ำปลา น้ำมันหอยจักหน่อยค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะแล้วเราก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันโคเลโคเลโคเลเข้าไปค่ะแล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย